Oh, <laughs> ดีทุกคนยินดีตะนรับเข้าสู่ซ่องสายฝนทองประเสริฐเนาะตอนนี้สายผมก็อยู่ที่บ้านตานเปี้ยวเนื่องจากว่ามางานดองไอบอยเนาะเออโหแมง่งานดองของพ่อแม่ไอบอยเนาะทุกคนเออตอนนี้เาขาก็ฮอดบ้านตาเปี้ยวเรียบร้อยเซึ่งพวกเขามากครับนี่เลยน้ำทิพสาวลาวนะสาวเสียงขวางสาวขีข้เล่เนะ้ะทุกคนแล,ละกามีอามาพี่คัสลอง รดแห้งทุกคนนี่ไม่รู้อมเกล่งประเทศลาวนี่นี่ต้องยกให้กัสลองวันนี้คือรดมากดูด้วยเอลซีหลอดใส่เท้อะค่ะเอาซีเป็ฟากแดงซื้อๆด้วยแต่ว่าใส่เทสร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเท้มาผู้ชายเออลดลดลดแล้วก็รข้ามากก็พร้อมอันเอ้ยปลาบูเนาะยมาท่านลงเนาะตอนนี้แล้วข้ามากกันแบบข้ามาซาโนยนึงเนาะเพราะว่าเออข้าเป็นอันดาราเซเลบปเลยเฮาก็เลยแบบมาซาไฟที่ว่ามาก่อนกับแบบ สินะบระยากเบาดีกว่าโอ้ยไปเด้อเลยไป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 ก่อนไปพยายามไปก่อนบ่สวยมากสาวทิพย์เสียงขวางเนาะเิสิป้าสองคนนะเขาเซิร์ฟกันบ่ยังมันลงมาจากรถอยู่นี่เฮาเฮ้งานแล้วนะทุกคนใสเงาเลยวะิบโมงกลางคืนแต่เราเดินนี่ป้ายังคือเดินพุ่มแดงนี่แหละยังคือเดินพุ่มแดงนี่แหละ

มาไทยไว้มแป๊บเดียวไหมแ้วไทยก็คนดังไหนกัรสตองนี่เอฟซีไหนไซฟฝนคือกันสุดยอดนะอ่ากรอตนเนี่ยนาะเี้

สาวสวยมากนะยังเห็นเจ้าบ่าวเลยเจ้าสาวบริหารนี้เราบอกสบู่ก่อนนะเพราะข้าเราบอกต่อหันนี้เราบอกมีใบเหน้านะบอน้องแล้วก็ทั้งตู้เย็นของทานด้วย้ี่นะบอเจียวป่าบั้มอ่ากุ้งตําลองอ่ามีฮอดแล้วก็มีแล้วบอกขั้นตัวมีสั่งเลยอ่าผมมาทำเจ้าของแบบเพคนมาเองเลยวันนี้น้องคำประกาศทางด้านคุณภาพสะอาดถึงรังอันไม่แทบเจียวป่าบั้ม ยิงเด้อทั้งสาวพันล้มยิงดีเราเคยเฮดเบี้ยดอยู่ทั้งธนาคารตอนนี้เสาละวับเป็นมือกองถามว่าเฮดเบี้ยดอยู่ธนาคารอยู่ตำแหน่งใดนบาร์ซัตบันนี้ตำแหน่งไปนั่งแม่บี้นะเข้อมือแจ๊ะๆระดับเงินด้วสายยาไอ้นุ่มนิ้นเดี่ยวสาวพันและหญิงพันเก้าเก้าบาร์บาร่าโปรเจกตนกันไล่ไล่มาปั่นกันหาชาดี้ง ยงกันปะปานรูปซ้เดียวเนาะยมมาว้าเด้อทางานมาแล้วอ่จอยเนาะรักษาพันปีงิงพันมาแล้วก็เสร์ทั้งปอกสอปอกซอด้วบกันนีเดอถ้าโอกาสจะแต่งให้เราอ่าส่วนปอกกัดสัตว์ปอกกัดรวมสมบุกสเนาะใรเทียงกันเหรอกคนบ่ ท่านปกศปกศมาพบลร,ร,รเอาพี่ <im itation> ทีมงานดนตรีกวองกันพี่นี่ห <im itation> ุดย่านทังป่าบอยแล้วว่าสิเจบเทียแล้วมาซองเบืหลังไปทีแล้วเหล่าย่านสามสิบ p o s i t เอาจากซ <im itation> ิบเสียเพียงหม้อใทงพี่น้องเขากทันจักอมแ่ใจค้งฟ้าเขาเบิกบานหมดสขามีอซื่อจุหน้าเพี้ยน I'm <laughs>